ฮัลโหล แกตื่นหรือยัง มารอที่บ้านตั้งนานแล้ว รีบๆออกมาเลย
ได้กำลังไปแล้ว
เคเท่านี้แหละ
หมายเนี่ยง่วงมากเลย
แกนัดเขาไว้กี่โมง
เมื่อคืนนอนดึกตื่นสาย
แล้วไง
ก็เนี่ยไปเลยแม่
จะไปเลย
ใช่ไปเลย
สภาพนี้ แล้วหน้าแบบนี้
ก็ไปได้ไง
อาบน้ำหรือยัง
ยังแล้ว
แล้วหน้าไม่ทำอะไรเลย
ก็เนี่ยออกไปเลย
แล้วทำไมช่วงนี้หน้าแกเป็นสิวขนาดเนี้ย นี่ก็พึ่งขึ้น นี่ก็มีแต่สิวเต็มไปหมดเล็กๆแล้วแกก็ทำงานอีกเนี่ยแกก็ไม่ค่อยได้นอนอ่ะ แกก็เลยเป็นสิวแน่เลยอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่แกทำให้แกเป็นสิวได้คือแก makeup แกแอบใช้เครื่องสำอางเขาหรือเปล่า
บ้าหรือเปล่า
<laughs> แกไม่ต้องกลัวเพราะเนี่ยเขาเอาของมาฝากแกเป็นตัว Skin Solution Complex Anti Acne จาก Oriental Princess ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเวชสำอางจากธรรมชาติ ที่จะช่วยแกในเรื่องของการรับมือกับปัญหาสิว คืออันนี้จะช่วยกำจัดปัญหาสิวของแกให้กลายเป็นเรื่องจิ๋วๆไปเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยยังมีสารสกัดที่เป็นลิขสิทธิ์ของเขาคือตัว Natural Expert Care และยังเป็น Zero Formula
โอ้โหคุณสมบัติเยอะจัง
ยังไม่หมด เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาปลอดภัยจากการฉายรังสี แล้วก็วัตถุดิบตัดแต่งพันธุกรรมจากการทดลองกับสัตว์ อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้เนี่ยจะไม่มีสารเคมีที่จะก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิวหนังเราด้วย
หมดหรือยัง
ยังเพราะว่ายังมีส่วนผสมจากสกินโนโซม ซึ่งเป็นสารสกัดจากพืชธรรมชาติ 3 ชนิดที่จะช่วยแก้ปัญหาผิวของแกทุกด้าน เช่น ในเรื่องของการลดการสะสมของแบคทีเรีย ลดปัญหาการอุดตันของสิว แล้วก็ยังช่วยในการคืนสภาพผิวของแกสู่ธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยอ่ะเลิศปะล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยที่เขาเอามาฝากแกเนี่ยมันเหมาะกับแกมาก ปกติแกไม่ชอบทาครีมเยอะ แกจะชอบบ่นทุกทีเวลาเขาเอาครีมให้แกใช่ปะว่าจะทาอะไรหลายรอบ
ใช่มันเหนียวอ่ะไม่ค่อยอยากทาเท่าไหร่
คืออันเนี้ยมันง่ายมากแล้วมันเหมาะกับผู้ชายหลายๆคน เพราะว่าอันเนี้ยเขาจะมีลำดับขั้นตอนบอกเลยในขวดเห็นปะ2 3 4 5แกก็ทาเป็นลำดับไปได้เลย มาเริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็น Acne Anti Comedone Cream ตัวนี้เนี่ยเอามาพอกไว้ทั่วหน้าประมาณ 5-10 นาที จะช่วยในการลดการอักเสบ ขจัดสิ่งสกปรกตกค้าง และอุดตันรูขุมขน พร้อมผลัดเซลล์ผิวเพื่อผิวหน้าสะอาดสดใส กลิ่นหอมๆอ่อนๆทำให้เรารู้สึกสดชื่นด้วยค่ะ พอเราพอกหน้าก่อนล้างหน้าแล้วเนี่ยเราก็มาถึงขั้นตอนที่ 2 ก็คือตัวนี้ค่ะ Skin Solution Complex Anti Acne Crystal Clear Soap เป็นสบู่ก้อนล้างหน้าก็ได้ล้างตัวก็ดี เหมาะมากสำหรับคนที่มีผิวหน้ามันมากๆ แล้วก็คนที่เป็นสิวที่หลัง ล้างหน้าแล้วเนี่ยมันจะไม่มีความแห้งตึงเลย ข้อดีของการล้างหน้าแล้วไม่แห้งตึงเนี่ยมันจะลดการเสียดสีที่จะทำให้ผิวแห้งและเกิดสิวได้ ล้างหน้าที่อ่อนโยนพร้อมประสิทธิภาพการทำความสะอาดที่ล้ำลึก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยแพ็กเกจสามารถพกพาได้สบาย เพราะว่าเขามีกล่องใส่มาให้ด้วย ล้างหน้าเหรอ แกล้างหน้าถูกวิธีป่ะเนี่ย
ใช่
ก็ล้างปกติ
ไม่ใช่ แกต้องล้างแบบให้ถูกวิธีนะ เขาจะสอนแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันถ้ามันจะมีวิธีล้างเพื่อลดสิว
อืม โอเคนี่
ขั้นตอนก็คือเราจะต้องล้างด้วยน้ำอุ่นก่อนเพื่อให้รูขุมขนเปิด เสร็จแล้วอ่ะแกต้องเริ่มจากการล้างจากตรงนี้ หน้าผากไปจนถึงกลางขมับ
หน้าผาก
ค่อยๆไล่นะ
มา
แล้วเสร็จแล้วก็ตรงแก้มตรงนี้
ตรงแก้ม
ข้างจมูกไปจนถึงขากรรไกร แกก็ค่อยๆลากมา แล้วก็ตรงสันจมูก
สันจมูก
จนถึงปลายจมูก
ปลายจมูก
ไล่ลงมาอย่างนี้ การล้างหน้าแบบนี้มันเรียกว่าการล้างหน้าตามไรขน มันจะช่วยทำให้สิวของเราเนี่ยลดลง จะช่วยถนอมผิวของเราประมาณนี้ แล้วปกติแกใช้โฟมล้างหน้าอะไรอะ
ใช้สครับไงสะอาดเดียว
ไม่ เป็นความเชื่อที่ผิดมาก ผู้ชายทุกคนชอบคิดว่าการใช้สครับเนี่ยมันจะช่วยทำให้หน้าสะอาด แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ การใช้สครับเนี่ยมันจะเสียดสีกับผิว มันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดเป็นสิวได้ง่ายขึ้น ก็ทำให้ผิวไม่ค่อยโอเคประมาณนี้ อ่ะล้างต่อไป
โอเคสะอาดยัง
เฮ้ยบอกให้ล้างแบบนี้
อ๋อล้างแบบนี้ โอเค
ล้างหน้ากันไปแล้วมา step ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 3 Pore Tightening Toner เป็นโทนเนอร์ที่ช่วยคุมมัน ลดการเกิดแบคทีเรีย และสกัดกั้นการลุกลามของเชื้อจุลินทรีย์ พร้อมกระชับผิวหน้าได้ด้วย ตัวนี้เนี่ยใช้ง่ายมากๆ แค่ฉีดลงไปบนสำลี แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ทั่วๆใบหน้า ทีนี้เนี่ยหน้าเราก็จะสะอาดพร้อมรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปแล้วค่ะ ต่อเนื่องค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือ Skin Solution Complex Anti Acne Oil Control Moisturizer SPF 15 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีกันแดดมาด้วยสำหรับคนที่เป็นสิว แล้วต้องการสมดุลเป็นพิเศษ เพื่อให้สิวแห้งและยุบตัวอย่างรวดเร็ว และตัวนี้เองยังเป็นตัวบำรุงที่ดีมาก เพราะว่าทาไปแล้วเนี่ยน่าจะไม่มัน พร้อมกับปกป้องผิวจากรังสี UV ด้วย SPF 15 ผู้หญิงทาได้ผู้ชายทาดี เพราะทาแล้วปรับผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นแบบเนียนๆ ไม่วอกจนเกินไปค่ะ แฟนเราบางคนเนี่ยอาจจะขี้เกียจทาครีมตอนกลางคืนนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษ ด้วยการบำรุงที่บางเบาแต่ล้ำลึก ด้วยสูตรพิเศษสำหรับผิวที่มีปัญหา ผิวมันด้วย Clarifying Night Serum เพื่อผิวสวยใสไร้สิว ซึมไว ไม่ต้องกังวลเรื่องความเหนอะหนะเลยค่ะ คนที่เป็นสิวเนี่ยตัวบำรุงเนี่ยยังไงก็จำเป็นมากที่จะต้องทานะคะ แต่ว่าควรเลือกที่เหมาะสมกับปัญหาสิวของเราด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยคนเป็นสิวขาดไม่ได้เลยค่ะ เป็นตัวที่จะช่วยให้สิวเนี่ยอยู่หมัด ขั้นตอนที่ 5 ด้วย Skin Solution Complex Anti Acne Spot Cream เจลแต้มสิวแล้วก็ลดรอยดำไปพร้อมๆกันด้วย อันนี้เนี่ยแต้มได้ทั้งสิวอักเสบ สิวอุดตันเลยนะคะทุกคน เนื้อเนี่ยจะเป็นเจลไม่เหม็นไม่แสบ สิวก็จะยุบเร็วด้วย ยุบภายใน 48 ชั่วโมง ช่วยลดอาการเจ็บจากการอักเสบของสิวได้ด้วยนะคะ พอสิวยุบเนี่ยก็จะไม่ค่อยทิ้งรอยไว้แล้ว มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว อันนี้มันจะเป็นตัวสุดท้ายที่แกต้องทา มันจะเป็น Skin Solution Complex Anti Acne Concealer
แล้วใช้ยังไง
แกก็เปิด เสร็จแล้วก็แต้มไปตรงที่รู้สึกว่าเป็นสิว
ตรงนี้เหรอ
ใช่ แล้วก็ใช้นิ้วนางอะแตะเบาๆ อย่าทาทั่วหน้านะ ทาแค่ตรงบริเวณที่มันเป็นสิว เพราะว่าเนี้ยมันจะช่วยในการลบรอยดำรอยแดงของสิวได้ดี ก็คือทาไปจะเห็นว่ามันปกปิดเป็นไง โอเคปะก็ดีกว่าตอนไม่ทาเนาะ
ก็ดีนะไม่เนื้อไม่ค่อยหนาดี
เออใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
ดีกว่าตอนไม่ทา
แบรนด์เขาแบบเคลมมาเลยว่ามันจะช่วยทำให้สิวอะยุบตัวเร็วลงภายใน 24 ชั่วโมงด้วย แหมเห็นไหมดูดีขึ้นนะเนี่ย
จริงเหรอ
เออใช่ก็จะดูหน้าใสขึ้นปะ
อืม
บอกแล้วว่าแกต้องดูแลตัวเองดีๆนะ นอกจากแกใช้ครีมผลิตภัณฑ์อันนี้แล้วเนี่ยแกก็จะต้องดูแลตัวเองร่วมไปด้วย เช่น ต้องกินน้ำเยอะๆ แล้วก็จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ทานแต่อาหารที่มีประโยชน์ แบบไม่กินของมันของทอด แกจะได้มีหน้าที่แบบใสปริ้งไปเลย
โอเคไปไปกินข้าวกันดีกว่าหิวแล้วไปกันดีเถอะไป
ชัดเจน เออไปเถอะไป